สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เอ่อ มื้อนี้ก็ มีแนวเฮ็ดคือเก่าล่ะจ้า มาเบิ่งว่าแม่ทิพย์สิเฮ็ดหยังจ้ามื้อนี้ เพราะว่าไอ้ พากันว่าสิต่อเติมบ้านน่ะจ้ะเพื่อนๆ อ่า ขยายออก ขยายบ้านออกไป บัดทีนี้มันไอ้ ตอนแรกก็ให้เขามาเบิ่งจ้ะ ให้เขามาประเมินราคาแหมจ้ะเพื่อนๆ ประเมินราคาน่ะก็ อ่า ออกไปบ่กว้างปานใดเลยจ้ะ ก็ แพงจ้ะ อยู่นี่ช่วงนี้แพงหมด อิหยังตั้งน้ำมันก็แพงล่ะ น้ำมัน น้ำมันขึ้นแล้วแนวอื่นก็ตามจั่งซี้แหมจ้ะเพื่อนๆ เอ่อ ต่อไป ให้เขามาประเมินนั่นประมาณ อ่า ร้อย หกสิบ พันเนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณแสนกว่าเหรียญน่ะจ้ะ แสนกว่า แสน แสนห้า แสนหกแหมจ้ะเพื่อนๆ บัดทีนี้ อ่า พอ น้ำมันมาขึ้น ของทุกอย่างก็ขึ้นนำแหมจ้ะเพื่อนๆ ของทุกอย่างขึ้นนำแล้วก็ น่ะ ข้างหลังน่ะก็สิได้เอาออกจ้ะ สิได้เอาออกหมด ตรงข้างหลังห้องข้างหลังน่ะมันเป็นห้องเก็บของ แต่ว่ามันน้อยน้อยจ้ะเพื่อนๆ มันน้อยน้อยหนึ่งมันบ่ใหญ่ ก็เลยมันบ่มีหม้องไว้ของว่าซั้นเถาะจ้ะ ในในบ้านน่ะบ่มีหม้องไว้ของบ่มีหม้องเก็บของแหมจ้ะ เพราะว่าอยู่ในหั้นมันก็แค่ได้ ได้ตู้แช่ตู้ ตู้แช่ตู้ใหญ่นั่นแค่สองตู้เองแหมจ้ะเพื่อนๆ บัดนี้ก็เนี่ยจ้ะ ระเบียงนี่ตรงทางขึ้นนี่ก็สิได้เอาออกจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ทิพย์สิให้เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ก็พากันพยายามเคลียร์ออกแหมจ้ะ เคลียร์ออก เนี่ยจ้ะ เนี่ยตัวมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งมันเป็นประตูเข้าบ้านนะจ้ะ ก็เลยเหลือไว้ก่อน แต่ว่าสิได้เอาออกคือกัน สิได้เอาออกแล้วก็ให้เขามาปูซีเมนต์ให้แหมจ้ะเพื่อนๆ ก็สิ่งใดที่เฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดเอาเองแหมจ้ะ เพราะว่าตอนแรกว่าสิจ้างเขาเฮ็ดนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าบัดทีนี้มันแพง มันแพงแรงแหมจ้ะ อ่า แพง แพงทุกอย่าง ค่าแบบว่า ไอ้ เราต้องขอ ขอเฮ็ดแบบพร้อมนะจ้ะ ขอเฮ็ด เฮ็ดแบบแล้วก็ไป ไปอันนี้ราคาแหมจ้ะ ไปไอ้ ไปขอใบอนุญาตว่าซั้นเถาะจ้ะ ขอ ใบอนุญาตแล้ว แล้วเราก็ จั่งสิมาเฮ็ดได้แหมจ้ะเพื่อนๆ เฮ็ดน่ะก็คือ อ่า มันแพงหลายก็สิใช้การแบบว่า ไอ้สิ่งใดที่เราเฮ็ดบ่ได้เราก็สิให้เขาเฮ็ดให้จั่งซี้นะ แต่สิ่งใดที่เราเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดเอาเองจั่งซี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าสู้บ่ไหวแหมจ้ะ ค่าน้ำมันขึ้นแม่นบ่จ้ะ ค่าไอ้ ค่าพวกไม้พวกหยังก็ขึ้นจั่งซี้แหมจ้ะ และที่สำคัญเลยคือ คือค่าแรง ค่าแรงก็ขึ้นแพงแรงจ้ะเพื่อนๆ ค่าแรงอะจ้ะ ค่าแรงแพงแรง บัดนี้หยับออกนี่ก็หยับออกบ่หลายเดะจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ หยับออกมาหน่อยเดียวจากจากหม้องเก่านี่หม้องเก่ามันแต่ว่าตรงหม้องไม้อยู่น่ะจ้ะ มันจะเป็นแบบว่าไอ้ ระเบียงข้างนอกแหมจ้ะมันบ่แม่นในตัวบ้านมันเป็นระเบียงข้างนอก แต่ว่าอั่นก็สิออกมา เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงมันสิมันสิมีหลักอยู่จ้ะเพื่อนๆ หลักสิมีหลักออกมาให้มึงอยู่เพราะว่าหลัก หลักที่เฮ็ดสิสิขยายออกมาจ้ะ แต่ว่าตอนนี้นี่สิเก็บเก็บอันนั้นก่อนไหมจ้ะสิเก็บตะปูออกก่อนเพราะว่าตะปูบ่ทันได้เก็บตัวนี้ก็สิใช้เป็นเหล็กเหล็กดูดรูดดูดตะปูแหมจ้ะ เพราะว่าไอ้ตอนถอดไอ้ ถอดหลังคาถอดหยังออกจั่งซี้ตะปูมันหลายมันร่วงลงนะจ้ะก็ย้านเหยียบย้านหยังซี้นะ ก็เลยสิดูดเอาเหล็กดูดดูดตะปูออกก่อนจ้ะเพื่อนๆเนี่ย นั่นน่ะจ้ะไม้สองอันอยู่หั้นน่ะจ้ะที่จะแบบว่าขยายออกตัวบ้านออกมาแหมจ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะสิดูดดูดตะปูออกไปเรื่อยๆก่อนจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เอ่อ ค่าแรงนั่นน่ะจ้ะมันแพงแรง ค่าไอ้ ตอนแรกว่าสิพากันกู้แนวแนวคนคนแบบว่าคนอยู่นี่น่ะในระดับแบบว่าฐานะปานกลางนี่ คันส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ถ้าบ่มีเงินเก็บอะจ้ะ สิบ่สิ สิซ่อมบ้านสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆต้องแบบว่าต้องพวกที่มีเงินเก็บแล้ว แล้วแต่ว่าพวกฐานะปานกลางนี่สิยากแรงจ้ะ ในการแบบว่าที่ซ่อมซ่อมบำรุงบ้านนี่ทุกอย่างแพงจ้ะเพื่อนๆอิหยังก็แพง ก็เลยพากันตัดสินใจสิเฮ็ดเอาเองตอนแรกสิจ้างเขาเฮ็ดแล้วจ้ะ มันมันมันจ้างบ่ไหวก็เลยสิพากันค่อยๆเฮ็ดเอาว่าซั้นว่าแต่สิ่งใดที่เฮ็ดบ่ได้ก็สิจ้างเขาจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆให้เขาแบบว่า มาแบบ เฮ็ดหลังคายกหลังคาขึ้นให้เฮ็ด เฮ็ดแบบว่าเฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังล่ะเฮ็ด เฮ็ดเฟรมเฮ็ดอ่าโครงเขาแหมจ้ะขึ้นให้แล้วก็สิพากันค่อยเฮ็ดเอาจั่งซี้นะ เพราะว่าคันซั้นบ่ไหวจ้ะ แพงแรงตั้งแต่ปูซีเมนต์นี่จ้ะปูซีเมนต์นี่ บ่แม่นถูกถูกเด้อจ้ะนี่ตั้งแต่ปูซีเมนต์นี่เกือบยี่สิบ ยี่สิบพัน ยี่สิบเท่าซั้นนะจ้ะ ยี่สิบพัน ตั้งแต่ปูซีเมนต์นะจ้ะที่มันซีเมนต์น่ะมันก็ มันมันรวมถึงค่าแรงค่าหยังพร้อมอะจ้ะ ก็เลยมันมันหลายนำหมู่นี่แหละจ้ะมันหลายหลายอย่างก็เลยสิพากันค่อยเฮ็ดเอาแบบว่า กำลังเราบ่ได้มีหลายปานนั้นนะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า ถ้าบ่เฮ็ดมันก็อึดอัดแรงเพราะว่าบ้านแบบว่าบ้านมันน้อยแรงจ้ะเพื่อนๆบ่มีหม้องอยู่ บ้านน่ะของมันแบบว่าของมันเต็มแบบว่าของมันมาจากบ้านหลังเก่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ บ้านหลังเก่าแบบว่า มันมีห้องเก็บของ ของมันก็แบบว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเราไปไว้ห้องเก็บของได้แม่นบ่จ้ะ อยู่บ้านหลังเก่ามันมีห้องเก็บของใหญ่แล้วก็ ห้องเก็บของน่ะมันอยู่นอกบ้านก็มีหรืออยู่ในหลังบ้านก็หลังก็มีจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆมันมีหลายหม้องนะ อยู่นี่มันบ่มีจ้ะอยู่นี่มันมันมันมีแต่ว่ามันน้อยเกินไปมัน มันบ่เก็บบ่หมดน่ะจ้ะบัดนี้มันก็ล้นเข้ามาอยู่ในบ้านแหมจ้ะเพื่อนๆมันก็เลย อันนี้จั่งเลยว่า ครัวน่ะจ้ะครัวน่ะเวลาเข้าไปครัวนี่ย่างสองคนบ่ได้ ครัวมันน้อยแรงจั่งซี้แหมจ้ะเพื่อนๆบัดพวกแม่ทิพย์ผัดเป็นคนแบบว่า มักครัวใหญ่ เพราะว่า เกือบมื้อหมดมื้อน่ะจ้ะก็ย่างเข้าย่างออกอยู่ในครัวอยู่หั้นน่ะจ้ะเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอิหยังก็อยู่ในครัวจ้ะเพื่อนๆมันก็เลยแบบอึดอัดเฮ็ดให้อึดอัดนะจ๊ะ เพราะว่าครัวอยู่บ้านอยู่ไทยนี่ครัวบักอย่างใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆ ครัวนี่ใหญ่กว่าห้องห้องทุกห้องอะจ้ะ ก็เลย พยายามว่าสิพากันย้ายออกนะ จ้างบ่ไหวก็สิได้เฮ็ดเอานะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็เก็บอันนั้นออกก่อนจ้ะเก็บ ตะปู เก็บตะปูออกเพราะว่าตะปูมันสิได้ แต่ว่าไอ้อยู่หม้องนี้เดี๋ยวเขาก็สิได้มาเอาเอารถแบบว่ารถรถมาแบบ จกดินออกแหมจ้ะจกดินแต่ว่าก็จกบ่หลายดอกจ้ะ จกดินแล้วก็สิเฮ็ดแบบ เขาสิเขาสิปูซีเมนต์แหมจ้ะเพื่อนๆ ก่อนเขาจะอันนี้ เขาสิปูจกดินออกก่อนเคลียร์ดินออกก่อน แต่ว่าตอนนี้พวกแม่ทิพย์ก็พยายามแบบว่ารื้อ รื้อสิ่งปลูกสร้างตัวเก่าน่ะจะออกรอเขารอให้เขาแบบว่ามา มาไอ้ลงซีเมนต์ให้แหมจ้ะ เนี่ย พากันวางแผนไว้บักอย่างใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆมันแบบว่ามันมันแพงมันสู้บ่ไหวจ้ะ สู้ราคาบ่ไหวราคาน่ะแค่ส่ำนี้น่ะจ้ะ ตั้งร้อยห้าสิบหกสิบ thousand พันพันน่ะจ้ะร้อยห้าสิบหกสิบพัน ถ้าถ้ามันกับ เท่าใดแสนกว่าแสนกว่าเหรียญน่ะจ้ะ แม่ก็แม่ทิพย์ก็เว้าแบบว่าเว้าแบบว่าบ่บ่อันนี้บ่รู้ number ปานใดนะบ่รู้ ตัวเลขปานใดแหมจ้ะเพื่อนๆเนี่ยมึงติล่ะจ้ะ เก็บออกอ่าใช้ตัวดูดแหมจ้ะ เก็บตะปูหรือจะเป็นตะปูเกลียว ตะปูไอ้ อันนี้ออก เพราะว่ามันแบบว่าย้านย้านไปเหยียบไปหยังซี้นะจ้ะเพื่อนๆเอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์หรือเพื่อแม่ทิพย์ อัปคลิปใหม่ๆลงไปก็จะได้เห็นง่ายๆจ้ะสำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพ้อกันคลิปหน้า